เป็นไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ฮะ
เป็นไงบ้างคะ
รู้สึก
มันดีนะ
น้ำตกมันดี น้ำตกดีมาก
เดี๋ยวพาไปเล่น
เป็นน้ำตกชั้นเดียวที่แบบว่าเราไม่ต้องการชั้นอื่นอีกแล้วอะนี่มันก็ไม่มีชั้นอื่นให้ต้องการนะ
นี่คือว่า นี่ว่าสั่น
ก็คือมันไม่เหมือนน้ำตกเอราวัณน้ำตกเอราวัณมันมีหลายชั้นแล้วความสวยมันแตกต่างใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยน้ำตกจ๊อกกระดิ่นอะ
อืม อืม
มันมีไฮไลท์และเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากคือเป็นน้ำตกที่ไหลจากหินผาลงมาเห็นได้พอมันไหลลงมาปุ๊บ
อืม อืม
มันจะเป็นไอน้ำลอยขึ้น
อืมอืม
เราจะรับรู้ได้ถึงไอน้ำมันคือแบบมันดีมาก
First train on the plane, we were flying to the mountain, all across the ocean, and there we go again. Walking in the streets, lost in new places, a million new faces, diving deeper in the world, riding on the road, into the unknown, all on our own, until we settle down, warming our heart, finding new bones, trying to find a place we go.
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่เนินช้างศึก โอ้ยน้ำตาจะไหล คือมันดีมาก คือวิวดีมากทุกคน แบบ มันเกินคำบรรยายมากๆเลยอะ แบบอธิบายความรู้สึกไม่ถูกอะ กับสิ่งที่เฟิร์นแบบขี่รถมา แต่จะบอกได้เลยว่าแบบทางมันค่อนข้างที่จะยากลำบากมากอะ แบบถ้าใครไม่มีจิตใจที่แน่วแน่ว่าอยากมาจริงๆอะ เฟิร์นบอกได้เลยว่าแบบ เรามีสิทธิ์ที่จะแบบถอดใจได้เลย แต่ทุกคนดูนี่ดิ ทุกคนอาจจะไม่เห็นหรอกมันมืด ทุกคนไม่เห็นหรอก แต่เดี๋ยวเฟิร์นเก็บ insert ให้ดู เฟิร์นจะบอกเลยว่าบางครั้งวิว สิ่งที่ตาเห็นกับสิ่งที่อยู่ในกล้องมันไม่เหมือนกัน บางครั้งเราต้องออกมาสัมผัสรับ สิ่งนั้นเองอะ เฟิร์นไม่รู้จะบอกทุกคนยังไง แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันเกินคำบรรยายมากๆเลย และนี่คือที่ที่3ที่เฟิร์นพาทุกคนมาค่ะ เนินช้างศึก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มันดีมากเลยทุกคน อ๋อ อ๋อ ดีจัง ทุกคนคะ ตรงที่เฟิร์นอยู่ก็คือเป็นเนินช้างศึกนะคะ ซึ่งเป็นเนินช้างศึกหรือว่ายอดดอยปิล๊อกนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นจุดยุทธศาสตร์หลักของชายแดนไทยพม่านะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของตำรวจตระเวนชายแดนที่ 135 ซึ่งเป็นจุดชมวิวนะคะ ที่มองได้เห็นวิวทิวทัศน์ 360 องศาเลยค่ะ คือแบบมันเกินคำบรรยายมากวิวตรงเนี้ย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะพาทุกคนมาดูพระอาทิตย์ตกด้วย ก็ที่ที่เนี้ยส่วนมากนักท่องเที่ยวจะมาแบบกางเต็นท์สัมผัสวิวธรรมชาติความหมอกความพระอาทิตย์ขึ้น เฮ้ยมันดี จังเลยอะทุกคน มันอิ่มเอมมากๆเลยอะมันชอบจัง
ก่อนเราจะไปยืนตรงนั้นได้
ก็อยากให้ทุกคนที่แบบ ต้องการหนีจาก สังคมที่มันวุ่นวาย ชีวิตที่มันแบบ มีเต็มไปด้วยแต่สิ่งที่แบบ ทำให้เรารู้สึกแบบปวดหัวหรือแบบกังวลหรือแบบเครียดตลอดเวลาลองหาเวลาให้ตัวเองมา สักช่วงวันหยุดหนึ่งนะคะมาลองมาที่นี่ดู แล้วทุกคนจะได้รู้แบบ ควรจะแบบได้ชาร์จพลังได้เต็มที่มากๆนะคะแล้วก็ รู้สึกว่ามัน ทำให้เราได้กลับไปสู้กับสิ่งที่เราจะต้องเจอหรือว่าปัญหาที่เราต้องเจอได้เยอะมากเลย
อากาศมันจะชื้นกว่า
แนะนำมาเชิญเนินช้างศึกค่ะ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในประเทศไทย บอกได้เลยว่าทองผาภูมิมีที่เที่ยวเยอะมากนะคะอันนี้ก็เป็นที่ที่สามารถที่เฟิร์นพาทุกคนมา
เห็นครับเห็นตอนตี 5กว่าก็เห็น
มันดีจังเดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกด้วยกัน
กลางคืนก็เห็นแล้ว
See the ones we love. Time to pack again, to hit the road again. Memories all around, tears are flowing down. It's time to say goodbye to all these colors, flavors, cultures, and to jump on that train. It's you I realize that my family's all around. I finally found the place I call home. Place we call.
ทุกคนคะตอนนี้เฟิร์นก็จะเดินขึ้นไปมันจะมีจุดที่แบบเราขึ้นไปได้อีกนะ ไปดูข้างบนกัน ดีอะเนี่ย ก็ไปดู พาทุกคนไปแตะขอบฟ้า ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆไม่ยอมมาตรงเรา แต่ดูพระอาทิตย์ดิ ว้าวไง อยู่ข้างบนเห็นไหม
Million new faces, diving deeper in the world.
On the road, the unknown, all our own. Till we settle down, warming our heart, finding new bones, trying to find a place we call
ฮัลโหลทุกคน ในกล้องเหมือนเราอยู่ยอดภูเขา ตอนนี้ประมาณ 5:15 นะคะ เราก็รอพระอาทิตย์ตกนะคะ ตอนนี้ก็คือใกล้พระอาทิตย์ตกละ คนจะเห็นได้ปะแล้วก็แสงสวยมากเลยทุกคน แบบมีการจัดแยกสีได้แบบดีมาก สีม่วง สีส้ม สีแสด สีเหลือง ดีมากเลย สวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับ ไม่ ทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะมากเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศของพระอาทิตย์ตก ตรงเดี๋ยวแพนให้ดู นี่เห็นตรงนี้ปะ ตรงนี้ก็คือแบบคนเยอะมาก คนมากางเต็นท์ด้วยแล้วก็แบบมาเก็บพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลังเฟิร์นก็จะเป็นวิวภูเขา ทุกคนมันดีจริงๆ มาเถอะ มาเถอะขอร้อง ขอร้อง อยากให้มาแบบมารับความรู้สึกแบบที่เฟิร์นได้รับมันดีจริงๆอะเนินช้างศึกค่ะอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จังหวัดกาญมีที่เที่ยวเยอะมากนะคะ ที่นี่เป็นไฮไลท์หนึ่งของจังหวัดกาญเลย มาเถอะมาเถอะจะไม่มา จะไม่มา มาเถอะ <laughs> ขอร้องแล้วนะ มาเถอะนะคะ ไว้เดี๋ยวผมไปเก็บ insert ให้ดู อยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตาเปล่า มากกว่าการมองจากกล้องหรือว่าการดูจากคลิปเฟิร์น แต่ก็อยากให้ทุกคนดูคลิปเฟิร์นด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Forfern ด้วยนะคะ ไปดู insert กัน ไปไหมคะ
First train on the plane, we were flying to the mountain, all across the ocean, and there we go again. Walking in the streets, lost in new places,
น้ำ
million new faces, diving deeper in the world,
กลับ
riding on the road, into the unknown, on our own, until we settle down, warming our heart, finding new Trying to find a place we call.
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายเราเจอกันใหม่นะ
พี่โจ้เก็บของยังอ่ะ
เหมือนไฟไหม้ภูเขาเลย
พี่โจ้เก็บของนะ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เดินช้างศึกบ๊ายบายไว้มีโอกาสเฟิร์นจะมาใหม่อีกนะ บ๊ายบายรักทุกอย่างเลยอ่ะ
เราอยู่ตรงนี้ประมาณกี่ชั่วโมงวะเนาะ
Oh my god
The clock is ticking. They say enough is enough.
บ๊ายบาย
It's time to head home to see the ones we love. Time to pack again, to hit the road again. Memories all around,
น้องพระอาทิตย์ครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เนินช้างศึก
flowing down. It's time to say goodbye to all these colors, flavors,
บ๊ายบายนะเจ้าเนินช้างศึก
on that train.
ดีมากเลยอยากให้ทุกคนมาไม่รู้ว่าเฟิร์นพูดคำว่าอยากให้ทุกคนมากี่รอบแล้วอะมันดีแบบ ในกล้องมันก็ดีแล้วใช่ไหมแต่ความรู้สึกแล้วแบบบรรยากาศที่เราสัมผัสมันดีกว่ามากๆเลยตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เฟิร์นจะต้องกลับละ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีต่องเนาะ บ๊ายบายค่ะเหนื่อย ฮัลโหลทุกคนเห็นเฟิร์นไหม โอเคค่ะหลังจากวันนี้ทั้งวันแล้วเฟิร์นยังไม่ได้เล่าประวัติของบ้านหมู่บ้านอีต่องปิล๊อกเลยนะคะคือที่เนี้ยที่เนี้ยนะคะในอดีตนะคะ เคยเป็นเหมืองแร่ค่ะทุกคนแล้วก็จะมีคนจำนวนมากเลยค่ะมาขุดแร่ดีบุกจากที่นี่ ต่อมาประมาณปีพ.ศ. 2527 ถึง 2528 เนี่ยแหละค่ะความรุ่งโรจน์ในการขุดเหมืองแร่ก็ได้จบลงทำให้ หมู่บ้านบ้านอีต่องอะค่ะก็คือแบบเงียบเหงาไปเลย จนปัจจุบันนี้ก็คือรายได้หลักของที่นี่ก็เป็นการท่องเที่ยวค่ะมาที่พักโฮมสเตย์มาชมวิถีชีวิตมา สัมผัสอากาศหนาวความหมอกนะคะก็ เขาบอกว่าที่เนี้ยมีความร่ำรวยของหมอกมากเลยอะตอนเช้าเฟิร์นจะดูว่ามันจะมีหมอกไหมตอนนี้เฟิร์นก็จะมาแบบเฟิร์นก็มาเดินเล่นมันเป็นตลาดถนนคนเดินนะตอนกลางคืนก็จะมาดูซื้อของแล้วก็มาหาอะไรกินด้วยค่ะคนอาจจะเห็นเฟิร์นบ้างไม่เห็นเฟิร์นบ้างก็นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบ เขาเรียกอะไรอะชอบความ adventure จริงๆมันก็ adventure อยู่นะเพราะว่าเราต้องผ่าน เพราะว่าเราอะต้องผ่านโค้งทั้งหมด399 โค้งเฟิร์นบอกเลยว่าตอนนี้เฟิร์นขี่มาคือแบบ oh my god มึนหัวแล้วก็หนักมากเลยนะหนักมากเฟิร์นขี่จากบ้านมาตัวนี้คือแต่สิ่งที่เฟิร์นได้รับมันอิ่มเอมมากเลย เฟิร์นอย่างน้อยเฟิร์นก็ได้แบบมาพักก็2 วัน 1 คืนอย่างเงี้ยมันดีมากเลยทุกคนตอนนี้ก็
โฮมสเตย์เขา
ดูบรรยากาศดิ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะพาไปดูตรงที่เขาแขวนกันนะคะแล้วก็ตรงไม้ที่เขาแขวนป้ายชื่อตรงสะพานตรงนั้นนะคะ ใครที่มาที่เนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบว่ามาแขวนไว้เพื่อเป็นเหมือนอนุสรณ์หรือเป็นสัญลักษณ์ว่าเขามาถึงอีต่องแล้วนะ เขามาถึงหมู่บ้านปิล๊อกแล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเฟิร์นเก็บวิวสวยๆตรงหมู่บ้านให้ดูแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวละค่ะ ไปกันเลยนะกล้อง ก่อนอันนี้คือเห็ดทอดค่ะ อันนี้เป็นผงอะไรนะ
Spicy cheese
อันนี้ spicy ของชีส อันนี้
อืม
spicy กับปาปริก้าค่ะ
อืม
Families all around. I finally found the place I call home. A place we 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 call home. First train on the plane, we were flying to the mountain, all across the ocean, and there we go again. Walking in the streets, lost in new places,
นะคะทุก คน
meeting new faces, diving deeper in the world,
For Fern Channel นะคะ แล้วก็นี่นะคะ
riding on the road
18 ถึง 19 แล้ว For Fern Channel ค่ะ
into the unknown, all on our own, until we settle down, warming our heart.